สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กับ ผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้
ใช้ ช่องทางใดก็ได้เพื่อกลับรถ
แล้วก็ทาง เพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ครับวันนี้วันดีนะครับ ก็ส่งมอบรถเช่นเคยนะครับ ตั้งแต่เปิดต้นปีมาก็ถ้ามีรถก็พร้อมส่งมอบอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์รถตอนนี้
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีก 4 กิโลเมตร
ก็มีปัญหาเรื่องการผลิตนะครับทำให้รถไม่สามารถที่จะส่งมอบได้ตามกำหนดเนาะแต่ท่านใดที่ได้รถแล้วผมก็เต็มที่ครับ ก็พยายามจะส่งมอบให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเนาะสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่ลูกค้า รอรถค่อนข้างนานนะครับ เคสนี้ลูกค้ารอรถประมาณ2เดือนครึ่งนะครับ จนใบอนุมัติแทบจะหมดอายุแล้วนะครับสำหรับเคสนี้ ลูกค้า ทำเรื่องก็คือ Request รุ่นท็อปอย่างเดียวฮะรุ่น Z นะครับ รุ่นอื่นไม่เอาเลยนะครับ เอารุ่น Z อย่างเดียว แล้วสุดท้ายลูกค้าก็ได้รุ่น Z ไปครอบครองนะครับ กับเคสนี้รับรถจบที่ 39,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่า รถรุ่นท็อปรุ่นนี้การตกแต่งที่ลูกค้าออกแบบการตกแต่งเองอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ และเคสนี้ลูกค้าก็คืออยู่แถวลาดกระบังนะฮะทำงานโรงงานอยู่แถว นิคมลาดกระบังซื้อกัน2คนสามีภรรยา ก็เดี๋ยวไปชมรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับผมห้าหลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ รับชมได้เลยครับผม สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ รอค่อนข้างนานนะครับสำหรับเคสนี้ใช้เวลารอรถประมาณ2เดือนครึ่งนะครับ กับรุ่น Space Cab 1.9Z สีเทาแลมโบคันนี้นะครับ คันนี้การตกแต่งก็ลูกค้าจัดตามโปรแล้วก็มีอุปกรณ์ หลายชิ้นเหมือนกันที่ลูกค้าเพิ่มเติมมานอกเหนือจากโปรโมชั่นนะครับ เพื่อให้รถของตัวเองสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เริ่มต้นด้วยด้านหน้านะฮะอุปกรณ์ที่ติดตั้งก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้า อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ สำหรับที่เราที่เดียวนะฮะอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะเพราะว่าเราใส่อุปกรณ์ตกแต่งชุดนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ถ้าใครติดตามมาอยู่แล้วก็จะรู้ว่าผมใส่ชุดนี้ให้กับลูกค้า ทุกคันที่ออกรถและรับรถไปนะครับนี่ฮะ ใช้งานได้จริง ๆนะครับ ตรงนี้ สำหรับสีเทาแลมโบก็เป็นสีที่ เอกลักษณ์นะฮะจะมีในรุ่นแคปจะมีแค่2รุ่นเท่านั้นนะฮะจะมีรุ่น Z รุ่นนี้นะครับ 1.9Z แล้วก็จะมีในรุ่น 3.0S เท่านั้นนะครับ ส่วนคันนี้ก็คือเลือกโปร ล้อ N5 นะครับ ล้อ N5 ก็คือใส่ล้อ N5 SE ให้นะครับแต่คันนี้ลูกค้าเพิ่มขนาดยางเข้ามาจากโปรเดิมนะครับ ใส่ซีรีส์255 50 แล้วก็กดหน้าลงมา1นิ้วครึ่งนะครับคันนี้ ก็ลูกค้าอยากได้ยางเข้ากันนะครับ ก็จัดให้ได้ตามโปรโมชั่นนะแต่ลูกค้ายอมเพิ่ม เงินส่วนต่างเข้ามานะครับส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ255 50กดหลังลงมา3นิ้ว และนี่ก็คือทรงของรถคันนี้ครับที่กำลังฮิตมากนะตอนนี้แล้วขับดีมากนะครับ ไม่มี กระด้างนะครับขับทางไกลเดินทางสบายครับทรงแบบนี้หน้านิ้วครึ่งหลัง3นิ้ว ส่วนฟิล์มอันนี้คือติดตั้งฟิล์มฟ้าใสนะครับ ก็เป็นฟิล์มที่ตอนนี้ฮิตมากนะครับโดนแดดก็จะขึ้นประหลอดนะครับ ถ้าไม่โดนแดดก็จะใสแบบนี้ครับ ส่วนด้านใน เพิ่มอุปกรณ์ สำหรับ รถซิ่งนะครับติดตั้ง Defi OBD นะครับลูกค้าก็เพิ่มเข้ามา เพื่อที่จะให้รถของตัวเองสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าโปรล้อ N5 จะ ไม่ได้ Defi นะฮะแต่ลูกค้าเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีการติดตั้ง วัด boost ให้ด้วยนะครับนี่ฮะส่วน Defi OBD ก็สามารถตั้งค่าตั้งเกียร์ได้จากตรงนี้นะครับมีมอนิเตอร์ให้ตรงนี้ นี่คือภายในของรุ่น Z รุ่น Z ก็คือรุ่นท็อปอะเนาะรุ่นท็อปของรุ่นแคป เตี้ยกระบะเตี้ยนะครับของ Isuzu D-Max ก็ตรงนี้คือรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับมีอุปกรณ์ทุกอย่างค่อนข้างครบนะครับพวงมาลัย multifunction มีทั้ง cruise control ทุกอย่างหุ้มหนังหมดนะครับคอนโซล พวงมาลัยก็หุ้มหนังหัวเกียร์หุ้มหนังแล้วเบาะเป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะครับระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ เวลาจอดตากแดดก็จะไม่ร้อนนะครับนี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าตั้งตารอคอยนะครับเพราะลูกค้าไม่เลือกรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้าเลือกเฉพาะรุ่น Z เท่านั้น2เดือนก็รอได้นะครับสำหรับเคสนี้ ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ลูกค้าก็ใส่ ท่อซิ่งออกท้ายนะครับแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้ายท่อซิ่งก็อยู่ที่ความชอบนะครับไม่ว่าลูกค้าจะชอบท่อซิ่ง ออกท้ายหรือท่อซิ่งหน้าเพลา แจ้งความประสงค์มาได้เลยหรือว่าจะชอบความเงียบๆก็ แจ้งได้ครับเป็นท่อเดิมนะครับแล้วก็มี นี่ฮะ รุ่น Z จะแปะมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ค่อนข้างสวยนะครับสมกับที่ลูกค้ารอคอยแน่นอนนะครับเคสนี้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออกเดินทางไปส่งมอบรถยนต์ด้วยกันนะครับวันนี้นัดลูกค้าอยู่ที่ โลตัสลาดกระบังเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่แถวโลตัสลาดกระบังนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าทำเรื่องไว้นานมากนะครับเคสนี้ ทำเรื่องไว้ประมาณ2เดือนครึ่งนะครับ กว่าที่จะได้นะครับเพราะว่าลูกค้า เอาแค่รุ่น Z รุ่นเดียวนะครับนี่ฮะ ก็จอดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับอยู่ไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงนะครับกับ FC ลาดกระบังตอนนี้ก็คือรอแค่ลูกค้าเดินทางมารับรถแค่นั้นเองนะฮะจอดหล่อๆแบบนี้นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับ รับประกันนะฮะว่าหล่อทุกคันนะครับที่ทำเรื่องที่นี่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาถึงและอัพคลิปให้ชมนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สมกับที่รอไหม
โอ้โหนานมาก
สุดยอดแล้วครับรุ่นนี้ ไม่มีอีกแล้ว <laughs> รอสุดแล้วครับ สีรุ่น Z แทบไม่มีรถเลย
นานสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วยังมีอีกเคสหนึ่ง แต่ไม่ได้รถเลย
อ๋อ
อันนั้นอยู่ใน4ประตูยกสูง แต่รุ่นนี้ไม่มีหรอกในตอนนี้ ตามท้องถนนไม่มีวิ่งเลย บอกได้เลย เปิดดูได้เลยครับ ท็อปสุดแล้วอ่ะ โอ้
เป็นไง
ถูกใจไหม มีคนอยากได้สีนี้แต่มันมีเฉพาะรุ่น Z แล้วรุ่น Z ก็ไม่มีรถ
ค่ะ พี่นี่ปรับแสงได้ไหมคะ
มีที่ปรับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ
ปรับ จะเอาสีสว่างสีเข้มสีแดงสีเหลืองสีแรมีฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
เขาถึงมีติดฟิล์มมาให้ไงกรองแสงไว้ชั้นหนึ่ง
ค่ะ
มันจะแสบตาครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เพื่อนแนะนำเพื่อน ให้มาซื้อรถที่ผมนะฮะ เพื่อนที่แนะนำก็คือเจ้าของคลิป EP 170 นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ลูกค้าแนะนำมา เคสนี้ก็มีค่าแนะนำให้นะครับ 3,000 บาทนะครับผมก็จัดการโอนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ใช้ดีบอกต่อในการบริการแล้วก็แนะนำ ลูกค้าท่านนี้มา ซื้อรถกับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าตั้งตารอคอยนะครับสำหรับรุ่นท็อปแล้วก็สีเทาลัมโบแบบนี้นะครับและสุดท้ายลูกค้าก็ได้รับรถใหม่ ตามที่ตัวเองอยากได้การตกแต่งก็ออกแบบการตกแต่งเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่รับรถจบจริงๆนะฮะใช้เงินรถเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากนะครับสีเทาลัมโบแบบนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่อยู่นะครับ ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับผมมีทีมงาน คอยบริการให้ทั้งประเทศนะครับเพียงแค่ลูกค้ามีความประสงค์ที่จะทำเรื่องซื้อรถใหม่ป้ายแดงกับผมเท่านั้นนะครับเรายินดีให้บริการนะครับแล้วก็ส่งมอบแบบลูกค้าท่านนี้นะครับ สำหรับลูกค้า ท่านต่อไปก็เดี๋ยวรอ รถรอการแจ้งเลขเครื่องเลขตัวถังให้แล้วผมจะอัปเดตให้อีกทีในช่องนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม